Hello everyone สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง DJ Peach นะ วันนี้เรามาอยู่กับมุมเดิมอีกแล้วนะครับ มุมวันนี้นะครับเราจะมาทำ reaction นะครับ ซึ่ง reaction ที่เราจะมาทำในวันนี้นะ ก็จะเป็น reaction MV เพลงของ Treasure นะครับ ที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อช่วง 4 โมงเย็นวันที่ 10 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ชื่อเพลงนะชื่อเพลงชื่อว่าชิคจินนะครับ นี่เดี๋ยวคือรูปไว้ให้ตรงนี้นะครับ เพลงนี้ปล่อยมาประมาณ 3 ชั่วโมง ยอดวิวล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะตอนที่ถ่ายตรงนี้นะครับ2ไม่ใช่2 3 ล้านวิวแล้วนะครับ ซึ่งแบบหลบสปอยจากพี่บ้าง เพื่อนๆในเฟซบ้าง TikTok บ้าง IG บ้าง ก็พยายามหลบเพื่อที่จะแบบให้ฟังท่อนเนื้อร้องได้น้อยที่สุดนะครับ ก็นี่เป็น reaction ครั้งที่ 2 ของพีทนะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ
잡힐 듯 잡히지 않는 신기루 같아 넌.
อุ้ย
월화수목금토일 네 생각에 난 미쳐가.
อุ้ย นั่งโลนะ
I'm addicted to your love. I'm on fire. 불붙은 이 감정 멈출 순 없어. 깊게 빠져 천천히 네 안에 잠기고 싶어.
หุย อาซา
이건 중독이야.
อาซาหล่อมาก
I just can't get enough.
น่าขับรถด้วย
난 너를 향해 작은 전부 all in 헤어날 수 없는 끌림.
อุ้ยพี่ซอก
You're the one 기다려왔어.
พี่ซอกผมบลอนด์แกพี่ซอกผมบลอนด์
바라볼수록 아름다워. You're the sun 가릴 수 없어. 두 눈이 멀어도 너에게로 직진 직진.
อุ้ย
너에게로 직진
ขนลุก ขนลุกเลย
직진.
อุ้ยโยใครอยากขับรถใครเมื่อกี้ใครขับรถอุ้ยฮารุโตะแกฮารุโตะหล่อมาก
난 여느 기지와는 다른
นี่โยชิโยชิโยชิผมแดงฉันจำได้
어쩔 수 없잖아. 그냥 직진. No rules no 지체.
ว้าว
내 감정의 기름은 부어 심장의 진은 또 bulletproof.
I'm on fire. 불붙은 이 감정 멈출 순 없어. 깊게 빠져 천천히 네 안에 잠기고 싶어.
โอ้ย ใครเมื่อกี้ ชื่ออะไรแล้วฉันลืมอ่ะ
전부 올인해요.
ใครอ่ะ จองอูไหมนางชื่อจองอูปะแยมเกโรชิเจ เจเจ เจ อุ้ย เดี๋ยว เอาข้าวแล้ว อุ้ยอาซา แกเบรกแดน โอ้ย แก นางมีเบรกแดนด้วย Oh my god คือทุกคนแบบ ทุกคน อาซาหล่อมาก อาซาหล่อมากจริงๆ แล้วคือด้วยความที่แบบ แก พี่ซอกผมบลอนด์ ไม่ได้ หล่อมาก นี่ MV ชิกจินอันนี้มันเป็น MV เพลงในอัลบั้มStep 2 ใช่ไหมอัลบั้มชื่อ Step 2 ไหมวะ นั่นแหละ แล้วก็มันจะมีเพลงอื่นๆอีก ที่มันจะเป็นเสียงไม่ใช่ MV ก็เพื่อนๆสามารถไปหาฟังได้นะครับที่ ช่อง YouTube Treasure นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิป Reaction ของพีทแบบ น่ารักน่ารัก นะครับ ก็ ไว้เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามี Reaction เพลงไหนอีกนะครับ เดี๋ยวพีทจะมาทำ Reaction ให้ดูนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วก็ Reaction เพลงหน้านะครับ สำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะ กดติดตามมาแหละ